มาแล้วค่ะ ยอดหักยอดจ่ายของสมาคม ฌกสอสม หรือสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยนะคะ หรือชื่อย่อพวกเราก็จะเรียกว่า ฌกสอสม ค่ะ วันนี้จ่ายแล้วนะคะ สมาคม ฌกสอสม จ่ายเงินให้แก่ทายาทตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคม 2567 นะคะ สำหรับรอบเดือนสิงหาคมเนี่ยค่ะ สมาคมประชุมรับรองไปแล้วตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคม 2567 นะคะ แล้วก็แจ้งพวกเราว่าจะจ่ายเงินสงเคราะห์แก่ทายาทในวันที่ 24 สิงหาคม 2567 นะคะ แต่จริงๆแล้วก็จ่ายก่อนอีกแล้วค่ะ จ่ายวันที่ 21 นะคะ ไม่ใช่วันที่ 24 นะคะ วันที่ 24 ป้าปอก็สงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ มันเป็นวันเสาร์ จะจ่ายจริงหรือ ค่ะ ตอนนี้จ่ายแล้วนะคะ จำนวนเงินที่จ่ายในครั้งนี้นะคะ 526,485 บาท 17 สตางค์ค่ะ ก็คิดเป็น 96% ของเงินทั้งหมดนะคะ ถามว่าเงินทั้งหมดที่ควรจะได้รับโดยประมาณที่ควรจะได้รับนะคะ นั่นก็คือไม่ได้รับทั้งหมดค่ะ ยอดเงินรวมทั้งหมดจะอยู่ที่ 545,030 บาท 75 สตางค์ค่ะ อันนี้คือยอดเต็ม 100% นะคะ ตอนนี้จ่ายไป 96% แล้วค่ะ แล้วยังมีเหลือที่ค้างจ่ายอีกค่ะ จำนวนคนที่ค้างนะคะ 45,233 คนเลยค่ะ ไม่น้อยเลยนะคะ แล้วคิดเป็นเงินเท่าไหร่ เพราะว่าเขาหัก 41 สตางค์ต่อ 1 ผู้เสียชีวิตนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินที่ยังค้างอยู่ยังหักไม่ได้ จะอยู่ที่ 18,545 บาท 58 สตางค์ค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 3.40% นะคะ สองอย่างรวมกันก็จะเป็น 100% พอดีค่ะ แล้วงวดที่ 2 เขาจะจ่ายตอนไหน สมาคมก็สัญญาว่าภายใน 90 วันหลังจากได้รับงวดที่ 1 นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ 120 วันไม่เกินนี้นะคะ ก็หลักหมื่นนะคะ เพราะว่าที่เหลือแค่ 18,000 กว่าๆ แล้วครั้งที่ 3 ก็ประมาณ 1 ปีค่ะ ถึงจะได้รับนะคะ แต่ก็หลักร้อยนะคะ ถ้ามีทายาทหลายคนอาจจะได้ร้อยต้นๆจริงๆด้วยค่ะ ยังไงเพื่อนสมาชิกที่ค้างจ่ายก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ เต็มใจสมัครก็เต็มใจให้หักด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข้อมูลแก่ทายาทและก็อสม.ทุกท่านได้ทราบเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อยากรู้ข้อมูลข่าวสารดีๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
ช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย มีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะ